อ้ายบุญมาละพาเที่ยวเวียงจันทน์เสื่อมสัมพันธ์ลากันมานานเนินลงเหือยาวเฮียงผู้บ่าวเล่าเซินเบิ่งน้ำโขงไหล ลงเตินเตินกลางวังเวินปลานาคาเซินบังไฟ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะทางรายการก็ได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสกลนครนะคะก็ได้ไปเห็นไปรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายในสัปดาห์นี้ค่ะเราก็ยังอยู่ที่ภาคอีสานเช่นเคยค่ะแต่เรามาที่จังหวัดนครพนมนะคะซึ่งที่นี่ก็มีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งวัฒนธรรมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะและสถานที่แรกนะคะที่เรามากันก็คือวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็ติดอันดับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต้นๆเลยค่ะของจังหวัดนครพนมที่มีบุคคลแล้วก็ประชาชนมาเที่ยวมากที่สุดนะคะก่อนที่เราจะไปดูภาพบรรยากาศภายในวัดค่ะเราจะไปฟังเกี่ยวกับมาตรการในการดูแลนักท่องเที่ยวของเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทต่างใจจันทบุตรสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวนครพนมนะครับวันนี้เราได้พามาที่วัดพระธาตุพนมซึ่งเป็นวัดพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในส่วนของคนที่เข้ามาสักการะบูชาที่นี่ก็จะเป็นชาวไทยชาวลาวและชาวเวียดนามนะครับที่นับถือศาสนาพุทธในเขตจังหวัดนครพนมและก็พื้นที่ใกล้เคียงซึ่งในวัดพระธาตุพนมจะมีนักท่องเที่ยวมาจำนวนมากในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆนะครับและในช่วงวันเทศกาลไหว้พระธาตุพนมที่ผ่านมาวันที่ 18 ถึง 26 กุมภาพันธ์ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาเป็นจำนวนมากในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวเราได้ร่วมกับทางตำรวจสผอ.ธาตุพนมนะครับซึ่งอยู่ประจำอยู่แล้วแล้วก็เป็นหน่วยเสริมของทางสผอ.ธาตุพนมในการดูแลรักษาความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวเฉพาะเคสที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว ในเขตธาตุพนมนี่ก็ยังไม่มีเคสอะไรที่เป็นรุนแรงนะครับก็จะเป็นการสอบถามเส้นทางมากกว่าส่วนปัญหาที่เป็นบริษัทนำเที่ยวเถื่อนหรือ มัคคุเทศก์เถื่อนในเขตจังหวัดนครพนมก็ยังไม่มีการร้องเรียนครับ ถ้าเป็นทัวร์ชาวเวียดนามก็จะมากับบริษัทนำเที่ยวที่จดทะเบียนโดยถูกต้องทางตำรวจท่องเที่ยวก็จะร่วมกับทางนายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวมัคคุเทศก์ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตรวจตาความถูกต้องของบริษัทนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ในเขตรับผิดชอบนะครับซึ่งที่ผ่านมาเรายังไม่พบปัญหาที่มัคคุเทศก์เถื่อนบริษัทนำเที่ยวเถื่อนแต่อย่างใดครับ
ครับมาตรการต่อจากนี้ไปในการดูแลให้มันจะเข้มข้นโดยที่ความปลอดภัยเนี่ยมีอะไรจะพูดไปถึงประชาชนไหมว่า
ครับ เพราะถ้าในส่วนของการเตรียมรับ AEC ที่จะมีขึ้นในปี 2558 นะครับในส่วนของภาษาเวียดนามซึ่งทางตำรวจท่องเที่ยวก็อาจจะพูดสื่อภาษาได้ไม่ดีเท่าที่ควรเราก็เลยต้องมีการอบรมอาสาสมัครช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่พูดภาษาเวียดนามได้ซึ่งคนในจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นพื้นเพจากบางส่วนก็อาจจะมาจากเวียดนามนะครับรุ่นเจเนอเรชันที่2นี่ก็ยังสามารถพูดภาษาเวียดนามได้เราก็จะเอาคนจำนวนนี้ครับมาช่วยเหลือกิจการของทางตำรวจท่องเที่ยวในการเป็นล่ามแปลภาษาเวียดนามซึ่งนักท่องเที่ยวเวียดนามบางส่วนก็ไม่สามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วก็จะเอาอาสาสมัครช่วยเหลือนักท่องเที่ยวมาช่วยงานทางตำรวจท่องเที่ยวในอนาคตนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้ฟังจากปากของท่านสารวัตรไปแล้วนะคะช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาชมบรรยากาศภายในวัดพระธาตุพนมค่ะ
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจากเธอ ลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามเศร้าลงลอยลงริมฝั่งโขงยามแล ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อ ก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานคงมันเลิศล้ำหากแม้นใครไปพบสาวงามคำคำชะอีก็งามมุกดาหารยอดประตู ถ้าอุเทนหรือจะเป็นหน้าแก่ สวยจริงแม่สาวเจ้าเรนู หน้าหวานสาวดอนตาลก็น่าดูสวยเด่นงามรู้สาวท่า
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ไปนมัสการพระธาตุพนมมาแล้วค่ะ
สวยเด่นงามรู้ผู้สาวท่า
เราจะนั่งเรือไปชมสองฝั่งแม่น้ำโขงกันเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
พน ม ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อาย
สามท่านที่นั่งผู้ท่านกำลังถ่ายภาพใส่เสื้อสีเขียวจากไหนครับ
ไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล
โคราช เมื่อวานอยู่ใกล้กับนครราชสีมาไหมครับ
บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม
ใกล้กันเลยเนาะ
ดอกแก้พี่ชายเอ๋ยท่าน
เมื่อวานชาวนครราชสีมามากันเยอะเลย วันนี้มีโคราชมาอีก
อยากได้ละเอาไว้ถ้ากลมซองกระจังมันกา
นะครับ ทั้งสามท่านเลยจ้ะ
มาวอนอยากสอนเสื้อขนางเดผมเจ้าเพกลางเออ
ขอต้อนรับพี่น้องชาวโคราชเลย hotel ที่ดีที่สุด ทุกวันนี้เหลือไว้แต่ความทรงจำนะครับ แต่ว่าในตัวอาคารโรงแรมนี้ใครอยากกินสเต็กเต็มสูตรสเต็กอร่อยก็ร้านสเต็กคอนเนอร์ของคุณแก้วนะครับ ห้องสุดท้ายสเต็กคอนเนอร์คุณแก้วนะครับ อร่อยกว่าโรงแรมหรูๆ5ดาวหลายแห่งอีกนะ เพราะว่าราคาก็ไม่แพง เพราะเจ้าของร้านครับจบจากสถาบันอาหารรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาครับ และเป็นเชฟจากโอ
ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชมดอกแด้พี่ชายเอ่ยคันแม่นพี่อยากได้ละเอาไว้ถ้ากลอมซองกระจังมันกาเอาวอนอยากสอนเสื้อขน้ำเดผมเจ้าเพกลางเอ่ย กลางเอ่ยเจ้าคนผมเพกลางเอ่ย พนมสวยเด่นงามรู้ผู้สาวท่าพนม
เรากำลังจะพาท่านผ่านโรงแรมท่าแขก4ชั้นแต่เดิมชื่อโรงแรมท่าแขก4ชั้นครับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นแม่โขงโฮเทลเพราะว่าคนไทยสับสนกับ
ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อาย
ชื่อเนาะ โรงแรมท่าแขก4 ชั้น ผู้ลางคนเข้าใจว่าโรงแรม
ไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล
Four Season มันมี 4ชั้นเนาะชั้น 1ชั้น2 ชั้น3กับชั้น4ทั้งเบิดนี่โมยางขึ้นก็เดินเอามันบ่มีลิฟต์
บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม ดอกแด้พี่ชายเอ่ยคันแม่นพี่
คืนละแสนนะครับ แสนกีบนี่เป็นเงินไทย 400 บาทโดยประมาณ
อยากได้ละเอาไว้ถ้ากลอมซองกระจังมันกามาวอนอยากสอนเสื้อขน้ำเด
ถ้ามากันเยอะเปิด5 ห้องขึ้นไปจะได้ราคาห้องละ 530ถึง 600 กว่าบาท คือราคาพิเศษเหมือนก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ผมเจ้าเพ
ไม่เหมือนบ้านเรานะถ้าบ้านเราเปิด10ห้องแถมฟรี2ห้องไว้ให้นั่งเล่นไพ่
กลางเอ่ย
<laughs> แต่ที่นี่ sorry เสียใจนะเพิ่มราคา
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับภาพบรรยากาศริมสองแม่น้ำฝั่งโขงนะคะทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเป็นภาพบรรยากาศที่สดชื่นแล้วก็ธรรมชาติมากๆเลยค่ะดิฉันก็อยากจะเรียนเชิญนะคะคุณผู้ชมที่ผ่านมาที่จังหวัดนครพนมนะคะก็อยากจะเรียนเชิญให้มานั่งเรือลำนี้นะคะนั่งกินลมชมวิวชมบรรยากาศสวยๆงามๆได้เลยค่ะและสำหรับช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าเราจะไปที่ไหนห้ามพลาดสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เมื่อวานเรานั่งเรือชมวิว ทัศนียภาพสองฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ ก็เป็นภาพที่สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะ คือรายการของเรานั้นประทับใจมากคือประเทศฝั่งเพื่อนบ้านของเรานั้น ใช้จาน IPM จานสีส้มด้วยค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ยังติดตาม แล้วก็ยังใช้จาน IPM ของเราด้วยค่ะ และเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราจะไปรู้จักกับนักธุรกิจระดับแนวหน้าจังหวัดนครพนมค่ะ ซึ่งเขาจะมีการ เตรียมตัวยังไงนะคะที่จะก้าวเข้าสู่ AEC ในปี 2558 นี้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของเขาเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันประภัสพรชลิวันสิทธิรัตน์ ณ นครพนมนะคะก็เป็นนักธุรกิจของจังหวัดนครพนมเป็นคนนครพนมโดยกำเนิดนะคะค่ะก็ดีใจนะคะที่ AEC ที่จะมีมาถึงในปี 58 นี้นะคะแล้วก็เท่าที่ ดูแล้ว ในจังหวัดนครพนมเราเนี่ย ถามว่าพร้อมไหม ส่วนหนึ่ง น่าจะพร้อมแต่ว่าถามว่าพร้อม 100% ไหมอาจจะยังไม่พร้อมถึงขนาดนั้นเพราะว่าการที่นครพนมเมื่อก่อนนี้เป็นเมืองปิดนะคะเป็นเมืองปิดปิดในที่นี้หมายความว่า สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย คนจะรู้จักนครพนมก็คือพระธาตุพนมคืออำเภอธาตุพนมเวลาที่มาที่นครพนมแล้วเนี่ยถ้าใครขับรถมาถึงสกลนครก็จะมีป้ายบอกไปธาตุพนมเขาก็จะตรงไปทางโน้นนะคะแทนที่จะเข้าตัวเมืองมาซึ่งมันต้อง90กิโลจากสกลนครมานครพนมในขณะที่จากสกลนครเข้าธาตุพนมเลยเนี่ยประมาณ50กิโลเนี่ยเขาก็ไปทางโน้นเลยพอจบจากตรงโน้นได้ไหว้พระธาตุตามความประสงค์แล้วเขาก็จะไปมุกดาหาร เข้าอุบลแล้วก็เข้ากรุงเทพไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ตัวนครพนมที่บอกว่าเมืองปิดก็คือแบบนี้นะคะแล้วณปัจจุบันนี้ก็ดีใจที่มีตรงนี้เพราะว่าทำให้การท่องเที่ยวเนี่ย ในนครพนมจริงๆแล้วมีวัดที่สวยงามนะคะเรียงรายอยู่ตามริมแม่น้ำโขงเนี่ยซึ่งคิดว่าจังหวัดไหนไม่มีนะเท่าที่ไปมาแต่อาจจะมีก็ได้แต่เท่าที่ไปมาแล้วเนี่ยไม่มีแต่สวยจริงๆค่ะแล้วก็ยังมี ฝั่งตรงข้ามเนี่ยซึ่งมีแม่น้ำโขงขวางกั้นอยู่ตรงนี้นะคะมีแม่น้ำโขงอยู่ตรงนี้แล้วก็มีภูเขาที่สวยงามมากๆแล้วก็พระอาทิตย์เวลาขึ้นตอนเช้านี่เรียกว่าทุกคนมาแล้วประทับใจนะคะ อยากให้มาค่ะมาซะก่อนเราจะรู้ว่านครพนมเป็นยังไงเป็นเมืองสงบจริงค่ะตื่นเช้าขึ้นมามีพระ6 โมงเช้าวัดมหาธาตุนะคะวัดพระอินทร์แปลงวัดมหาธาตุวัดกลางวัดโพวัดโอกาสแค่นี้5วัดนี้ก็เรียงรายอยู่แล้วนะคะแล้วก็พระ ท่านก็ออกบิณฑบาตตั้งแต่6 โมงเช้าพอเสียงฆ้องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะเตรียมตักบาตรอยู่ที่ริมเขื่อนแม่น้ำโขงนะคะตรงนี้แหละค่ะที่ซึ่งสมัยก่อนนี้นะคะนครพนมเนี่ย เมืองสงบสงบตรงที่ว่า พอหน้าฝนปุ๊บ ออกหาปลา คนทำนาก็ทำไป พอหน้าแล้งปุ๊บ ทำสวนอยู่ตรงที่ริมแม่น้ำโขงทำได้ไม่ต้องมีการว่าจับจองอะไรทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำได้ตรงนี้แต่ณปัจจุบันนี้นะคะเนื่องจากว่า พอมีอาเซียนที่จะเข้ามาในปี58นี้เนี่ย ทางฝ่ายรัฐบาลฝ่ายเอกชนอะไรนี้ก็เตรียมความพร้อมทางหอการค้านี่ก็ มีการประชุมกันอยู่บ่อยๆซึ่งทางรัฐบาลต้องขอบคุณเขาทุกๆรัฐบาลนะคะที่มีประชุมแล้วเขาพยายามที่จะมาประชุมอยู่ที่นี่ที่โรงแรมอยู่ที่นี่ที่โรงแรมริมแม่น้ำโขงก็เหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์ไปอีกทางหนึ่งใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะแล้วก็ดิฉันเองก็มีโอกาสที่ได้เข้าประชุมตรงนี้ด้วยก็ได้รับฟังอะไรต่างๆพวกนี้ก็แรกๆก็ไม่ค่อยเข้าใจว่า AEC มันคืออะไรอาเซียนมันคืออะไร รู้แต่ว่าอาเซียนมีอยู่10ประเทศนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นไปแล้วจะเป็นยังไงแต่เนื่องจากทางยุโรปมีแล้วเราก็พอเราดูข่าวดูอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเดินไปมาสะดวกแล้วนะเข้าไปมาสะดวกแต่ทีนี้ทางนครพนมเราเนี่ย สามารถที่จะไปถึงเวียดนามถึงลาวก่อนนะคะสปป.ลาวซึ่งฝั่งตรงข้ามก็คือท่าแขกนะคะท่าแขกหรือแขวงคำม่วนแล้วก็ไปที่เวียดนามนะคะเสร็จแล้วก็ไปจีนต่อได้เลยทางนี้ ก็โชคดีตรงที่ได้มองเห็นทางรัฐบาลได้มองเห็นอันนี้ก็ได้สร้างสะพานที่3นัก3นี่ก็คือ1คือหนองคายอันที่2มุกดาหารอันที่3คือนครพนมซึ่งเป็นสะพานที่สวยที่สุดที่หลายๆคนบอกไว้นะคะแล้วก็มีโหวตกันไว้เหมือนกันใน Facebook อะไรเงี้ยเขาบอกว่านครพนมนี่มีสะพานที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะเขาบอกงี้มันยาวแต่มันไม่ตรงปกติมันจะเรียบตรงไปเลยใช่ไหมอันนี้จะเป็นโค้ง เหมือนพญานาคถ้ามองไกลๆแล้วคล้ายๆพญานาคค่ะสวยมากค่ะแล้วก็ยังมีทิวเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกแล้วตกเย็นอีกฝั่งข้างนี้พระอาทิตย์ตกอีกก็สวยอีกนะคะอันนี้แหละค่ะมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เราด้วยแล้วก็พวกเราก็ช่วยกันสรรสร้างพวกนี้ด้วยก็เลยทำให้มีสิ่งงามๆอันนี้แล้วก็ยัง ที่ท่าอุเทนก็ยังมีพระธาตุพนมแล้วอีกอันหนึ่งนะคะนครพนมเนี่ย มีพระธาตุครบทั้ง7วันคือคนที่เกิด จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะว่าใครเกิดวันไหนอะไรเงี้ยนะคะก็อย่างพระธาตุพนมก็เกิดวันอาทิตย์อย่างนี้นะคะพระธาตุท่าอุเทนอย่างเงี้ยคนเกิดวันศุกร์ก็ไปกราบได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นเรียกว่ามาที่นี่ใครเกิดวันไหนไม่ต้องไปที่อื่นแล้วค่ะคืออยู่ที่นครพนมนี้ก็ไปกราบได้หมดเลยค่ะทั้ง7วัดนะคะไม่ใช่ว่าพระธาตุตั้งตั้งตั้งไม่ใช่นะคะค่ะอันนั้นค่ะ
ครับผลดีของ AEC เนี่ยมันดีอยู่แล้วทีนี้
ค่ะ
ผลเสียเนี่ย พอจะมองเห็นไหมว่ามันมีผลเสียยังไงหรือว่าการเตรียมการไม่พร้อมอย่างไร
ทางด้านภาษา อันนี้ก็มีส่วนเพราะว่า อย่างทางสปป.ลาวของเขาสามารถอ่านภาษาไทยพูดภาษาไทยเราได้เขียนได้ด้วย แต่คนไทยเราไม่เคยคิด เรื่องพวกนี้เลย
ครับ
เพราะว่าเราก็คิดว่าเราคุยกันได้อยู่
ครับ
ก็เลยไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้ แล้วพอเรามานั่งคุยกันแล้วเราบอก เราอ่านได้หรือเปล่าเนี่ยภาษาลาวอ่านไม่ได้ เขียนได้ไหมไม่ได้ คิดอยู่แต่ว่าเราอุ้ยเราเป็นคนไทย แต่ว่าพอตกมาถึงตรงนี้ปุ๊บนี่คือ point เลยค่ะจุดเลยแล้วเวียดนามอีกนะคะภาษาเวียดนามเราก็ไม่เคยสนใจอุ้ยอะไรมันก็เหมือนมีหมวกอยู่ตรงภาษาอังกฤษอะไรเท่านั้นเองก็คิดแต่เป็นเรื่องตลก ไม่ได้คิดเรื่องนี้เพราะนั้นภาษา แต่ก็ยังดีใจว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยนครพนมนะคะเขาก็เริ่มมีละนะคะมีแล้วก็ที่โรงเรียนอย่างโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนนพวของโรงเรียนนครพนมที่นี่นะคะทางอาจารย์ทางผู้อำนวยการท่านก็ได้ตระหนักเรื่องพวกนี้ก็ได้ให้มี นักเรียนที่ใครที่สนใจเรียนภาษาพวกนี้ก็มีภาษาอันนี้ให้เรียนด้วยค่ะก็จะช้าไปหรือเปล่า ก็ช้านิดนึงแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำเลยในส่วนของ ทางด้านสาธารณสุขนะคะก็โรงพยาบาลนี้ก็ตอนนี้เขาก็ทำเป็นศูนย์โรงพยาบาลศูนย์นะคะถามว่าพร้อมไหมมันเพิ่งจะเริ่มได้สักประมาณปีหนึ่งที่จะพร้อมที่จะเตรียมรับแล้วก็ทางโรงพยาบาลนี้ก็ให้พยาบาลให้หมอให้เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเนี่ยเรียนภาษานะคะเรียนภาษา หมายถึงภาษาลาวภาษาเวียดนามภาษา จีนนี่นะคะก็ให้เรียนพวกนี้ภาษาอังกฤษด้วยสำคัญตรงนี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ รองรับได้ครบหมดไหม มันก็ค่อนข้างยากอยู่เพราะทุกวันนี้ตามอำเภอต่างๆก็เข้ามารักษาอยู่ที่นี่ก็น่า เขาก็น่าจะช่วยทางรัฐบาลน่าจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องขยายทางด้านตึกต่างๆพวกนี้นะคะแล้วก็หมอด้วยพยาบาลด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ ในส่วนอย่างอื่น
โรงแรม โฮมสเตย์ร้านอาหารที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในเรื่องของโรงแรมนะคะก็ทุกวันนี้รองรับได้แต่ในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีมากขึ้นกว่านี้แต่เท่าที่ทราบจากนักธุรกิจด้วยกันเนี่ยเขาก็สร้างกันอยู่นะคะก็คิดว่านั่นน่าจะเพียงพอแต่ร้านอาหารนี่นะคะ ที่จุดสำคัญเนี่ยยังมีน้อยอยู่นะคะแต่ว่าคนที่มาเนี่ย ก็รู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ไปนั่งแบบร้านธรรมดาบ้างร้านใหญ่ๆบ้างซึ่งก็ไม่ใหญ่มากมายอะไรแต่ว่าเพราะของเรานี่มันอยู่กันแบบธรรมชาติอยู่กันแบบธรรมดาธรรมดานะคะแต่เท่าที่ทราบมาก็คือก็กำลังเร่งสร้างเร่งทำกันอยู่เรื่องพวกนี้นะคะ แล้วในส่วนเรื่องการคมนาคม หมายถึงว่าการที่ไปตรงนู้นตรงนี้ที่นี่ไม่มีรถเมล์ก็จะมีสำล้อก็คือสกายแล็บนะคะอันนี้ก็อยากจะขอเพิ่มเติมว่าถ้าเผื่อว่าทางการท่องเที่ยวนะคะที่คิดตรงนี้อยากจะให้มีป้าย ติดอยู่กับ รถสกายแล็บนะเพราะยังไม่มีนะคะตรงนี้อยากให้มีเพราะว่าคนในตัวเมืองเองแล้วก็คนอื่นที่มาด้วยก็จะได้รู้ว่ารถคันนี้แหละที่จะพาเราไปตรงไหนตรงไหนได้แล้วก็มีจุดอยู่ตรงไหนบ้างอะไรพวกนี้อยากให้มีตรงนี้ค่ะแล้วก็ที่สถานีขนส่งเนี่ย มันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ตรงที่ว่าป้ายต่างๆนี้นะคะซึ่งคุณพ่อได้มอบที่ดินให้ตรงนี้ให้กับทางเทศบาลเป็นของเทศบาลแล้ว มอบมาให้ตั้ง35ไม่ใช่35ปี35นะคะก็20ปีแล้วตรงนี้แต่ว่ามันถามว่าดีไหม ดีมากๆเพราะว่าใครไปใครมาก็นัดพบกันได้อยู่ตรงนี้ว่าอยู่ตรงนี้กับเมื่อก่อนนี้คืออยู่ตรงข้างถนนว่ารถจอดตรงโน้นตรงนี้นะคะยิ่งสมัยก่อนไม่มีมือถือเนี่ยเรียกว่ารอกันก็แล้วกันแต่ตอนนี้ก็โอเคถือว่าดีขึ้นดีขึ้นนะคะแต่ว่าอยากให้มี ทาสีหรือว่าทำป้ายทำอะไรให้มันดูชัดเจนขึ้นค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้ฟังเสียงของนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครพนมพูดถึงเรื่องการที่ประเทศไทยของเรานั้นจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ว่ามีผลดีและผลเสียต่อการทำธุรกิจในจังหวัดนครพนมอย่างไรบ้างนะคะ ตลอดจนเราไปชมพระธาตุพนมต่างๆนะคะ ก็พบว่าเป็นสิ่งที่สวยงามและจังหวัดนครพนมก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่น่าเที่ยวมากค่ะ แต่วันนี้เวลาของรายการไว้เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชม อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมไปนะคะ ว่าทางรายการของเรานั้นจะทำบุญร่วมกับพุทธศาสนิกชน ซึ่งนำโดยท่านผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามนะคะ จะจัดทอดผ้าป่า เพื่อหารายได้สร้างหลังคาพระพุทธเจ้า5พระองค์ขึ้นณสำนักปฏิบัติธรรมจังหวัดเลยค่ะ เราจะไปทอดผ้าป่ากันในวันที่ 5 พฤษภาคม 2556 นี้ จึงขอเรียนเชิญ ท่านผู้มีจิตศรัทธานะคะ ที่อยากจะร่วมทำบุญกับรายการของเรานั้น ให้โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งเป็นเบอร์ของคณะกรรมการโดยตรง และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียน หรือมีเรื่องเกี่ยวกับปัญหากฎหมายนะคะอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรืออยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมก็สามารถโทรมา หรือว่าส่งเรื่องมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ